สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่องต้นคริปโตนะครับ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม อีกหนึ่งเดือนกว่าๆก็จะสิ้นปีแล้วนะเพื่อนๆนะครับนะฮะมีนักลงทุนหลายคนคาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้อาจจะได้เห็น สี่หมื่น ดอลลาร์ แล้วก็กลางปีหน้านะครับนะฮะอาจจะได้เห็นตลาดกระทิง หรือว่า bull run ครั้งใหญ่นะครับถ้ามันกลับมาเป็นตลาดกระทิงนะครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันลงมา สอง ปีแล้วนะครับและตอนนี้ราคาบิตคอยขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าราคายืนเหนือครึ่งหนึ่งของ all time high ล่าสุด all time high ล่าสุดที่มันขึ้นไปก็คือ หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ตอนนี้ราคาขึ้นมา สามหมื่นหกพัน กว่าแล้วนะเพื่อนๆนะฮะอีกนิดเดียวนะครับนะถ้ามันจะขึ้น all time high ล่าสุดเนี่ยนะครับมันใช้เวลาไม่นานแน่นอนนะครับหลายๆคนที่ติดดอยมาอย่างยาวนานนะครับหลายๆคนก็หลุดดอยไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครยังติดดอยอยู่ ผมก็อยากให้อดทนอีกนิดนึงนะครับนะอีกไม่นานนะครับเราอาจจะกลับมาฟื้นตัวก็ได้ และเราก็หวังว่าปีหน้าเราจะ to the moon ไปด้วยกันนะฮะและสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็สอนวิธีการฝากเงินเข้าถอนเงินออกนะครับ แล้วก็วิธีการสมัครเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีนะครับ มันใช้งานง่ายมากนะครับนะฮะหลายๆคนสมัครบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังฝากถอนไม่เป็นนะครับนะฮะบางคนก็ถนัดฝากถอนแบบโอนเหรียญข้ามกระดานนะครับ ถ้าใช้กระดานไทยอยู่แล้วอย่างเช่น Bitkub นะครับ ก็โอนเหรียญข้ามกระดานมานะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ตามเครือข่ายที่เราเลือกโอนนะฮะ แต่มันมีการเทรดแบบ พี ทู พี นะครับ ซื้อขายนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารของเราโดยตรง แล้วก็เลือกร้านค้านะครับนะฮะซื้อขายผ่านร้านค้านะครับแบบ พี ทู พี นะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสอนให้แบบละเอียดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามดูให้จบด้วยนะฮะก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการฝากถอนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูคลิปของผมอยู่นะฮะให้กดด้านล่างเลยนะครับคำว่าเพิ่มเติมนะครับ เลื่อนลงมาก็จะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะครับ เอาไว้ให้สอบถามพูดคุยอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีลิงก์ให้สมัครนะครับบัญชี OKX นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับคลิกสมัครได้เลยนะครับนะหรือมีแล้วนะครับ แต่อยากจะสมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ อย่างเช่น ผมมีคอร์สเรียนฟรีนะครับนะแล้วก็วิเคราะห์ให้เล่นนะครับนะแล้วก็แจกหนังสืออีบุ๊กนะครับหรือถ้ามีกิจกรรมกับทาง OKX นะครับล่าสุดที่ผ่านมาก็จะมีชิงเงินรางวัลนะครับนะมากกว่า สอง ล้านดอลนะครับแล้วก็มีการแจก iPhone นะครับนะฮะสิบห้า Pro ด้วยที่ผ่านมานะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับถ้าใครสมัครผ่านลิงก์ผมก็จะได้รับสิทธิพวกนี้นะครับแล้วก็เข้ากลุ่มบัญชี OKX โดยตรง แต่ถ้าสมัครมาจากที่อื่นนะครับไม่มีสิทธิ์ได้เข้านะครับถ้ามีบัญชีมาจากที่อื่นหรือว่าสมัครเองก็สามารถลบปิดบัญชีสมัครใหม่ผ่านลิงก์ผมได้เลย ถ้าเพื่อนๆคลิกลิงก์นะครับมันก็จะมีนะครับช่องให้ลงทะเบียนนะครับสองช่องนะ แต่อันนี้ผมมีบัญชีแล้วมันก็มันก็เลยขึ้นให้แค่ช่องเดียวก็คือให้เข้าสู่ระบบเลย ให้กรอกเบอร์โทรหรืออีเมลก็ได้ตามที่เราสะดวกนะครับ จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับนะแล้วก็อักษรพิเศษ หนึ่ง ตัวนะครับเป็นตัว at เครื่องหมายลบก็ได้ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไป หกถึงแปด ตัวนะครับ หลังจากที่เรานะครับลงทะเบียนเสร็จให้กดออกนะครับ เราก็ไปโหลดนะครับแอปผ่าน Play Store ถ้าเราใช้ Android นะครับ จากนั้นเราก็ใช้รหัสที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับนะไปล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะ ถ้าเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะหน้าตาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะให้เรากดคำว่าตั้งค่านะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เห็นนะฮะว่ายืนยันตัวตนตรงไหนนะครับถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันเนี่ยมันจะบอกว่ายังไม่ได้ยืนยันนะอันนี้ผมยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ จากนั้นนะครับถ้าเรายืนยันข้อมูลเสร็จนะครับนะฮะมันจะมีให้เราเนี่ยโหลดอีกหนึ่งแอปนะครับนะเป็นแอป Google นะครับ Authenticator นะครับเป็นรหัสนะครับตั้งสองชั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมจะพาไปดูนะฮะ ผมจะกดมาที่ การรักษาความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ศูนย์ความปลอดภัยเห็นไหมฮะ มันจะมีให้เรานะครับเปิดใช้งานนะครับแอปนะครับ Google นะครับ Authenticator นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับเลขเลขโทรศัพท์ของเรานะครับนะแล้วก็อีเมลนะครับอันนี้ผมเปิดใช้งานหมดเรียบร้อยแล้วถ้าเราไม่ตั้งรหัสนะครับสองชั้นนะครับนะผ่านนะครับแอปนะครับ Google Authenticator นะครับมันจะไม่สามารถฝากถอนเงินได้นะฮะ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะเราสามารถโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับนะเป็นความปลอดภัยสองชั้นนะฮะหรือว่าเรียกชื่อย่อว่า เอฟ ทู เอ นั่นเองนะครับ ถ้าเราสมัครบัญชีเสร็จแล้วนะครับ ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโหลดแอปสองชั้นนะครับ เอฟ ทู เอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสามารถฝากถอนได้นะครับการฝากมีสองแบบนะครับก็คือฝากแบบโอนเหรียญข้ามกระดานนะครับแต่เราจะฝากแบบ พี ทู พี กันนะครับให้เพื่อนๆกดคำว่าการเทรดแบบ พี ทู พี เลยนะครับนะฮะจากนั้นมันก็จะมีให้สองให้เราเลือกสองโหมดนะครับการซื้อคริปโตนะครับนะแล้วก็การเทรดแบบ พี ทู พี การซื้อคริปโตนะครับโดยตรงเนี่ยมันก็ง่าย อ่ามันก็ง่ายเหมือนกันนะครับนะให้เราใส่จำนวนเงินนะครับจากนั้นเราก็ทำการซื้อขายเหรียญได้เลยนะครับนะฮะแต่ผมจะพาซื้อขายแบบร้านค้านะครับแบบร้านค้านะครับนะกลับมานะครับ กดที่เดิมนะครับการเทรดแบบ พี ทู พี นะครับอันแรกเลย นะฮะ พอเราคลิกเข้ามานะครับมันก็จะมีร้านค้าให้เราเลือกเห็นไหมฮะ ให้เราเลือกร้านค้าที่มีการเทรดแบบเยอะๆนะอย่างเห็นไหมมันจะมีโชว์นะครับว่าทำธุรกรรมไปกี่ครั้งแล้วนะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าร้านแบบนี้มันจะเป็นร้านแนะนำที่เขาขึ้นกรอบไว้ แต่สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่อยากจะเติมเยอะนะครับมันจะมีให้เลือกนะครับเห็นไหมอันนี้ก็คือเติม หกหมื่น ขั้นต่ำเห็นไหมครับร้านนี้ก็ขั้นต่ำห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะครับค่าเงินในแต่ละช่วงก็จะไม่เท่ากันนะครับนะบางทีก็ ก็อยู่มาตั้งแต่สามสิบสามบาทนะฮะสามสอง สามสาม นะครับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสามนะช่วงนั้นตอนนี้สามสิบห้าและสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดขึ้นลงนะครับขึ้นอยู่กับภาวะการเงินโลกนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเติมประมาณสักห้าร้อยนะครับผมจะเลือกซื้อร้านนี้เลยนะครับอ่าผมจะกดซื้อนะฮะอ่า เดี๋ยวผมจะเติมประมาณสักห้าร้อยบาทนะครับ อ่าเห็นไหมครับห้าร้อยบาทเราก็จะได้ประมาณสิบสี่ดอลลาร์ นะครับนะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมฮะ ซื้อนะครับ ยู เอส ดี ที โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเราก็กดคลิกเลยนะครับอ่า หลังจากที่เรากดคลิกนะครับเราอย่าเพิ่งโอนเงินนะฮะเห็นไหมครับมันจะขึ้นแชทนะครับนะฮะ มันจะขึ้นแชทนะฮะ แล้วก็ให้เรากดแชทนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับอ่าถ้าร้านค้าไหนเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะเขียนภาษาอังกฤษแปลไทยบ้างครับแล้วแต่เจ้าของร้านเขาจะตั้งนะครับ แต่นะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะให้เรากดคำว่าพร้อมนะครับ หรือโอเคก็ได้นะครับ หรือพิมพ์คำว่าโอเคก็ได้นะครับนะฮะ แล้วก็รอเขาตอบกลับมานะครับ เราถึงจะทำการโอนนะฮะ หลังจากเขาตอบมาแล้วนะฮะเราก็กดนะครับไปที่การชำระเงินเลยนะครับกดกลับมานะครับเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นโชว์นะครับว่า ชื่อบัญชีนะครับนะฮะแล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับธนาคารอะไรนะครับเราดูให้ดีนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยชื่อธนาคารเห็นไหมฮะเนี่ยชื่อธนาคารหมายเลขบัญชี นะครับนะเราก็กดคัดลอกเลขหมายบัญชีเลยนะครับจากนั้นเราก็ ไปโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปทำการโอนแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาส่งภาพกันนะครับอ่า โอนไปแล้วนะฮะอ่านะครับทีนี้ก็รอเขาปล่อยเหรียญนะครับรอเขาปล่อยเหรียญนะครับอาจจะมีรีเลย์บ้างนะครับขึ้นอยู่กับ อ่า อินเทอร์เน็ตนะครับหรือบางทีในช่วงนั้นเนี่ยระบบมันมีการอัปเดตอะไรสักอย่างมันก็จะมีการล่าช้าบ้างทีนี้รอเขาปล่อยเหรียญให้เรานะฮะ อ่าแต่ คนขายนะครับร้านค้านี้ก็ให้แจ้งนะครับสลิปไปที่ ไลน์ นะครับนะบางคนก็ไม่ได้แจ้งนะครับบางทีเรา โอนเสร็จนะครับเราแจ้งผ่านแอปเทรดเลยเนี่ยนะครับเขาก็จะปล่อยให้เราเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะแอดส่งไลน์เข้าไปนะฮะ อ่านะครับจากนั้นผมก็จะกดนะครับชำระแล้วนะฮะนี่ชำระแล้วนะฮะ อ่า ยืนยันนะครับชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราก็รอทางผู้ขายนะครับปล่อยเหรียญนะฮะ บางคนก็อาจจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันนะครับบางคนก็แจ้งผ่าน แชทในแอปได้เลยนะครับหรือบางคนก็จะคุยผ่านไลน์นะครับเราก็ตามเงื่อนไขเข้าไปนะฮะ อ่ะนะครับผู้ขายปล่อยเหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราก็กดคำว่าพอใช้นะครับอ่ะ ทีนี้เราก็จะกลับไปที่หน้าแอปของเรานะฮะ เห็นไหมครับหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับจะกดกลับหรือว่ากดดูสินทรัพย์ก็ได้นะครับอ่า เห็นไหมครับตอนนี้ก็ขึ้นสินทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับเมื่อกี้ผมมีเศษเหรียญค้างแล้วครับมันก็เลยขึ้นสิบเก้าดอลนะครับอ่าเงินในโหมดเทรดผมมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าดอลนะครับนี่ ในโหมดระดมทุนมีสิบเก้าดอลนะครับอ่าเห็นไหมฮะ เงินมาแล้วนะครับ อ่ะนะครับก็เป็นการเติมเงินเข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะแต่สิ่งที่สำคัญนะครับถ้าเราเติมเงินเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเราจะเทรดเราต้องมีการโอนเหรียญไปบัญชีเทรดก่อนนะใน OKX นะครับกดด้านล่างนะครับสินทรัพย์เห็นไหมฮะ ด้านล่างขวามือนะครับ แต่ผมมีการโอนไปแล้วนะครับนะเพื่อนๆถ้าจะเทรดก็โอนไปนะครับเห็นไหมครับโอนนะฮะแล้วก็โอนไปเลยนะครับมีกี่เหรียญหรือว่าคือถ้าเราเติมมาร้อยดอลอยากจะโอนไปเทรดห้าสิบเหรียญเราก็โอนไปแค่นั้นนะครับอันนี้ผมมีแค่สิบเก้าผมโอนไปหมดเลย นะครับอ่าเห็นไหมฮะ โอนมาแล้วเห็นไหมครับก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดอลนะครับด้านล่างเห็นไหมฮะ นี่ นะครับ ถ้าเราจะเทรดเหรียญไหนนะครับเราก็เทรดได้เลยทั้ง spot แล้วก็ future นะครับนะวิธีการเทรดผมผมผมสอนไปแล้วนะครับมีคลิปสอนไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะทำการขายเหรียญนะครับถ้าเราเทรดได้กำไรหรือว่าอยากจะถอนคืนนะครับเราก็กดมาที่สินทรัพย์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดคำว่าโอนนะครับนะฮะกดคำว่าโอน ครับอ่า เราจะถอนเท่าไหร่นะครับเราจะถอนไปเท่าไหร่ นะครับนะอ่ะเดี๋ยว ผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับการยืนยันนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เหรียญมาอยู่ที่โหมดระดมทุนแล้วนะฮะ ผมก็จะกดมาที่การเทรดแบบ พี ทู พี เหมือนเดิมนะครับอ่า ก็เลือกนะครับตรงนี้นะฮะ อ่าแต่รอบนี้นะครับให้เรากดคำว่าขายนะครับ เห็นไหมฮะนี่ตอนแรกมันอยู่ในโหมดซื้อนะฮะอันนี้คือโหมดขายเรากดที่โหมดขาย นะครับเราก็หาเลือกร้านค้าที่แบบมีความน่าเชื่อถือหน่อยนะครับ เห็นไหมมีการทำธุรกรรม สองพัน กว่าครั้ง เก้าสิบเก้า นะฮะ เราเราก็หาดูนะครับร้านไหนถ้าเราจะขายจำนวนเงินนะครับอันนี้เป็นร้านค้า ผมจะกดดูว่าตังถึงหรือเปล่า ไม่ถึงเห็นไหมครับจำนวนขายมันแค่มี สี่พันห้าร้อย บาท แต่ขั้นต่ำมัน ห้าพัน นะครับของร้านเมื่อกี้นะครับที่มันขึ้นโชว์ เราก็หาร้านที่ มันมีจำนวนที่เราจะถอนเห็นไหมฮะร้านนี้ขั้นต่ำห้าร้อยนะครับถึง หมื่น อ่านะครับค่าเงินอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองแปด เดี๋ยวผมจะขายร้านนี้เลยนะครับมีการทำธุรกรรมหนึ่งร้อยสามสิบครั้งก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ ผมจะกดขายเลยนะฮะ จากนั้นก็กดสูงสุด แล้วก็กดขาย ยู เอส ดี ที นะครับ เห็นไหมฮะตอนขายเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะให้เราใส่นะครับ รหัสนะครับ Google นะครับนะ Authenticator นะครับนะฮะ เราก็ไปเอารหัสนะครับ ใน Google Authenticator นะครับมาใส่ตรงนี้ฮะ อ่ะนะครับนี่คือรหัสนะครับนะฮะของผมนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมใส่แล้วนะครับผมก็จะกดขายเลยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะเหมือนเดิมครับตอนขายเหมือนกันครับ มาดูแชทก่อนนะครับนะกดดูแชทก่อนนะฮะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ มันก็มีแค่ไม่กี่คำหรอกแล้วก็พิมพ์คำว่า yes เลยนะฮะ แล้วก็รอเขาตอบมานะครับ อ่าเห็นไหมครับเขาก็ตอบมาให้นะครับนะฮะเราก็แค่รอนะครับเราจะส่งเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะครับ อ่า รอเขาโอนเงินให้เราแล้วก็เราก็ปล่อยเหรียญให้เขานะครับ อ่ะตอนนี้เขาทำการโอนเงินให้ผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราปล่อย ปล่อยเหรียญนะครับเห็นไหมฮะด้านบนขวามือก็ปล่อยคริปโตนะครับเราก็กดยืนยันปล่อยนะครับเขาส่งสลิปมาให้เราแล้วนะฮะผมจะกดยืนยันนะฮะอ่าเห็นไหมฮะ แล้วก็กดใช่เลยนะครับแล้วก็ปล่อยคริปโตด้านล่าง หลังจากเสร็จก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับขึ้นพอใช้นะครับเราก็กดคำว่าพอใช้นะครับแค่นี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับการ ขายการซื้อหรือว่าการขายนะครับนะเราก็ไปเช็คเงินในบัญชีอีกทีหนึ่งนะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่านะฮะ ส่วนเราอยากจะติดตามเหรียญ ร้านไหนนะครับเราก็กดติดตามไว้ได้นะครับนะถ้าเราชอบร้านเขาแบบซื้อขายเร็วอะไรเงี้ยเราก็กดติดตามไว้ได้เลยนะฮะ อ่ะก่อนก่อนที่เราจะกดกลับมาที่หน้าแอปมันก็จะขึ้นให้เรานะครับให้คะแนนเราก็กดคำว่าบวกนะครับจากนั้นเราก็กดส่ง นะครับ เราก็กลับมาที่หน้าสินทรัพย์ของเรานะครับก็หมดละไม่มีละขายไปหมดละนะครับ สำหรับการซื้อขายเหรียญแบบระบบ พี ทู พี นะครับฝากเงินเข้าถอนเงินออกนะครับก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับทั้งตอนนี้แล้วก็อนาคตนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหากหน้าแอปมีการอัปเดตมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการฝากเงินเข้าถอนเงินออกแบบใหม่ ผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายคลิปเลยที่ผมทำเอาไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ถ้าผมทำให้ได้ผมก็จะทำให้นะครับนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับนะแล้วก็ถ้าอยากจะพูดคุยกับผม ก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้ที่กลุ่ม ไลน์นะครับนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีในคลิปต่อไป สวัสดีครับ